ครับวันนี้พอมีเวลานะครับก็จะมาขยาย ไรแดงน้ำใสให้ดูนะครับมา สาธิตวิธีขยายไรแดงง่ายๆให้ดูนะครับ ให้ดูไรแดงที่เรา ขยายไว้ก่อนนะครับ ในกระมังน้ำสิบลิตรนะครับ อันนี้เป็นไรแดงที่ ผมขยายไว้ เจ็ดแปดกระมังนะครับ อันนี้เป็นน้ำสิบลิตรนะครับท่านใดที่มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถเลี้ยงไรแดงฮะเป็นอาหารสดให้ ปลาได้ใช้ทุกวันนะครับมีพื้นที่ หนึ่งถึงสอง ตารางเมตรก็สามารถ เลี้ยงไรแดงได้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีขยายไรแดงง่ายๆให้ดูนะครับเผื่อท่านใด เพิ่งเข้ามาชมนะครับยังทำไม่เป็นนะครับหรือว่า ท่านใดที่ เลี้ยงไปแล้วติดขัดว่าจะขยายยังไงง่ายๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ให้ดูไรแดงที่ผมขยายไว้ก่อนนะครับ เลี้ยงต่อเนื่องมานะครับไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำเลยนะครับ นี่ครับไรแดงน้ำใสนะครับน้ำใสก็เลี้ยงให้บูมได้นะครับ จะเห็นว่าไรแดงหนาแน่นเต็มพื้นที่กระมังเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้เราก็นำไปใช้และนำไปขยายได้แล้วนะครับ ที่เห็นในกระมังน้ำสิบลิตรนี้ ถ้าจะไปขยายนะครับได้ถึง หลายสิบกระมังนะครับยี่สิบสามสิบกระมังได้เลยนะครับ ก็จะมา สาธิตให้ดูนะครับผมก็จะเตรียมน้ำไว้นะครับ น้ำใส่กระมัง น้ำสิบลิตรไว้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่ม กันเลยนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับผมก็จะสุ่มตักนะครับใช้แก้วกาแฟก็ได้นะครับสุ่มตักไรแดงนะครับ ขึ้นมาหนึ่งแก้วนะครับนี่นะฮะ เทลงไปเลยนะครับ สุ่มตักขึ้นมานะครับหนึ่งแก้ว เทลงไปเลยนะครับ แค่นี้เองครับหลังจากนั้นเราก็จะมาให้อาหารนะครับ เป็นอาหารไรแดงน้ำใสนะครับ หนึ่งถึงสองวันแรกนะครับเราจะให้ แค่ครึ่งช้อนนะครับวันละครึ่งช้อนนะครับ จะใช้ไม่เยอะนะครับไม่เปลืองนะครับอาหาร แค่ครึ่งช้อนนะครับ หนึ่งถึงสองวันแรกนะครับครึ่งช้อนนะครับวันละครึ่งช้อนหลังจากนั้น วันที่สองสามสี่เราก็วันที่สามวันที่สี่ที่ห้าเราก็ให้หนึ่งช้อนนะครับ ห้าวันไรแดงก็บูมนำไปใช้ได้แล้วนะครับสำหรับ อาหาร เลี้ยงไรแดงน้ำใสนะครับขวดนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ท่านใดที่เลี้ยงปลา สี่สิบห้าสิบ ตัวนะครับปลากัด สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวนะครับขวดนี้ขวดเดียวนะครับก็ เลี้ยงไรแดง ให้มีปลาให้ให้ปลามีอาหารกินต่อเนื่องได้ ครึ่งปีเลยนะครับ ครึ่งปีเลยนะครับขวดเดียวนะครับเอาอยู่นะครับ ครับวันนี้ไรแดงที่เราขยายไว้อายุครบห้าวันแล้วครับมาตามดูกันนะครับ จะเห็นว่าไรแดงนะครับแตกตัวเต็มพื้นที่ กระมังแล้วนะครับถือว่านำไปใช้นำไปขยายต่อได้นะครับอายุขนาดนี้นะครับเหมาะที่จะนำไปใช้ไปขยายต่อได้แล้วนะครับหรือท่านใดต้องการเลี้ยงต่อเนื่องได้นะครับ เลี้ยงยาวได้นะครับสิบวันสิบห้าวันก็ได้นะครับแค่คอยเติมน้ำนะครับ เติมน้ำเติมอาหารนะครับน้ำที่แห้งลงเราก็เติมลงไปนะครับ เราทำสอง ทำไว้สองกะละมังนะครับมาดูกันนะครับที่เห็นที่ผิวน้ำเป็น แผ่นฟิล์มบางๆนั้นถือว่าปกตินะครับ ถือว่าปกติเป็นแผ่นฟิล์มบางๆใสๆนะครับถือว่าปกตินะครับ อย่างนี้นะครับก็สามารถนำไป ใช้นำไปขยายต่อได้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ เลี้ยง ปลาค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำสักห้าหกกะละมังครับหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนใช้นะครับ ใช้วันละกะละมังกะละมังหมุนเวียนกันไปนะครับ ก็จะมีไรแดง อนุบาลลูกปลานะครับลูกปลาเฉพาะสองคอกสามคอกนี่สบายสบายเลยนะครับปลาโตก็มีให้กินแบบสบายสบายเลยนะครับ ส่วน กะละมังที่เราขยายมานะครับแล้วก็ เลี้ยงต่อเนื่องได้เลยนะครับแค่คอยเติมน้ำนะครับเติมน้ำให้อาหารนะครับอันนี้เลี้ยงลากยาวมาเป็นสิบวันแล้วนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำเลยนะครับแค่คอยเติมน้ำนะครับ อาหารก็อย่าให้เยอะเกินนะครับ อ่า นี่ครับ เลี้ยงต่อเนื่องมานะครับน้ำที่เติมนะครับเราก็เติมลงไปได้เลยนะครับอย่างนี้แห้งลงมาหน่อยนึงก็เติมได้เลยนะครับน้ำที่เติมนะครับต้องเป็นน้ำที่ พักคลอรีนดีแล้วนะครับห้ามมีคลอรีนเด็ดขาดนะครับ นี่ครับเติมลงไปได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการขยายไรแดงง่ายๆนะครับ ท่านใดนะครับที่ติดตาม ดูนะครับ ตามดูคลิปถ้ายังไม่เข้าใจก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับสอบถามกันได้สำหรับท่านที่ เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกด ติดตามนะครับกดติดตามนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับวิธีเลี้ยงไรแดงง่ายๆนะครับเลี้ยงในร่ม ในบ้านในห้องได้เลยนะครับ รับรองไม่มีกลิ่นรบกวนนะครับน้ำไม่เน่าไม่เสียนะครับสามารถเลี้ยง ต่อเนื่องได้ยาวเลยนะครับกับอาหาร สำเร็จรูปนะครับ สำหรับเลี้ยงไรแดงโดยเฉพาะนะครับตาไรสมบูรณ์นะครับขวดเดียวเอาอยู่นะครับสำหรับท่านที่ เลี้ยงปลา สี่สิบห้าสิบ ตัวนะครับขวดเดียวนี้ก็ สามารถเลี้ยงไรแดงต่อเนื่องได้ครึ่งปีเลยนะครับ ห้าหก เดือนสบายๆนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับ ท่านใดที่ ดูแล้วนะครับก็ ที่ใช้อาหารอยู่ก็นำไปขยายได้เลยนะครับทำตาม ในแบบได้เลยนะครับน้ำต้องปลอดคลอรีนจริงๆนะครับ น้ำต้องปลอดคลอรีนจริงๆอันนี้หัวใจสำคัญมากนะครับ นำไปทำตามได้เลยนะครับ ท่านใดไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ